อยู่ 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 อยู่นะ เป็นไงสายอาชิโน่นะครับ อาชิโน่นะ หน้าตัด 0.16 นะครับ สายอาชิโน่หน้าตัด 0.16 เท่านั้นนะครับ เปลี่ยนใหม่สดๆร้อนๆนะ สีมันสวยมากเลยนะ สีสายอาชิโน่นะครับ เห็นไหม นี่นะ สุดยอดมากนะครับ ถัก 8ด้วยนะ 0.16 เท่านั้นนะครับ นี่แข็งแรงสุดๆสายอาชิโน่นะครับ เดี๋ยวไปตะกร้าไว้ให้นะ สายอาชิโน่นะครับ รอก WOLf นี่ ไปลุ้นกันต่อครับ